ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดงเมย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง โรงเรียนบ้านดงเมยตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านดงเมย ตำบลบ้านดอย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คนประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่งคน ข้าราชการครู สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่งคน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน และธุรการ หนึ่งคน โรงเรียนบ้านดงเมย มีการบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพ มีศูนย์ยูโซเน็ตจากกสทช มีเจ้าหน้าที่ดูแล และโรงเรียนจัดทำการเรียนการสอนภายในวิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และวิทยาการคำนวณ จากคุณครูที่ได้รับการอบรม เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างกว้างขวาง และเท่าทันต่อเทคโนโลยีมากขึ้น คุณครูจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น คณิตคิดเร็ว ภาษาไทยน่ารู้ ภาษาจีนหรรษา และภาษาอังกฤษวันละคำ โรงเรียนมีสนามกีฬาที่เพียงพอและกว้างขวาง พร้อมที่จะพัฒนาทักษะด้านกีฬาและการเคลื่อนไหวร่างกายของนักเรียน ให้สามารถส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดทำประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านดงเมย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนที่กล้าแสดงออก มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำเสนอกิจกรรมต่างๆ ก้าวเข้าสู่การเป็นยูทูบเบอร์น้อยประจำโรงเรียน ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานภายในโรงเรียนบ้านดงเมย เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งความสุข เป็นโรงเรียนที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียนอย่างแท้จริง